พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดเชียงใหม่กราบสักการะครูบาศรีวิชัยเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล จากนั้นเข้านมัสการพระบรมธาตุดอยสุเทพและถวายภัตตาหารเพลและเครื่องไทยธรรมแด่พระภิกษุวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารพร้อมเข้ารับฟังข้อเสนอการสนับสนุนแผนแม่บทโครงการเสนอชื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นบุคคลสำคัญของโลกกลุ่มสิบจังหวัดภาคเหนือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก่อนที่ช่วงบ่ายเดินทางไปยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาเชียงใหม่ รับฟังความคืบหน้าการดำเนินการตามแนวนโยบายของรัฐบาลสถานการณ์และแนวทางการแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่เชียงใหม่โดยย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามแผนเฉพาะกิจเพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองปี หกหก ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด รวมถึงขอให้มีการฉีดพ่นละอองน้ำล้างถนนเพื่อลดปริมาณฝุ่นในพื้นที่ชุมชนให้ได้มากที่สุด ก่อนปิดท้ายภารกิจติดตามการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ นายวิทยาแก้วภราดัยรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติประธานประชุมคัดเลือกว่าที่ผู้สมัครสสภาคอีสานพรรครวมไทยสร้างชาติชุดสุดท้าย สิบเจ็ด คนให้สัมภาษณ์ภายหลังประชุมได้จัดทัพว่าที่ผู้สมัครสสอีสานครบทุกเขตแล้วพร้อมเตรียมเปิดตัววันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้โดยสั่งระดมพลลงพื้นที่ขนนโยบายโดนใจทั้งบัตรลุงตู่ทำต่อแถมเพิ่มเงินพร้อมเป็นหลักยื่นกู้ฉุกเฉินจากธนาคารรัฐได้แก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้กับชาวบ้านเดินหน้าแก้หนี้บาปจากเงินกู้กองทุนหมู่บ้านเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน โดยนายวิทยาลั่นไม่กลัวแลนด์สไลด์เพราะผู้สมัครรวมไทยสร้างชาติเดินกับชาวบ้านแบบใกล้ชิดไม่ได้แค่ลอยอยู่ในอากาศแบบไม่มีตัวตน กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนับร้อยเดินทางมาสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติป้าอยุธยาแกนนำประธานกลุ่มลั่นพร้อมเดินหน้ารณรงค์ให้มวลชนมาสมัครเป็นสมาชิกให้มากๆเพื่อส่งให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยด้านหมอเหรียญทองได้มาร่วมให้กำลังใจเผยลุงตู่และพรรครวมไทยสร้างชาติคือความหวังและอนาคตของประเทศทั้งนี้หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคย้ำทุกคนมีความปรารถนาเดียวกันอยากเห็นชาติบ้านเมืองมีการพัฒนาประชาชนมีความสุข